ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองรีวิวเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กนะครับ เครื่องมันเล็กมากเลย แล้วก็ผมซื้อโปรโมชั่นในราคา 58 บาท แต่จริงๆแล้วมันประมาณ 117 บาท แล้วก็บางรุ่นก็ประมาณ 200 กว่าบาท แล้วแต่ว่าร้านจะขายแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราซื้อก็คิดดูดีๆนะว่าบางทีบางร้านก็ซื้อมาพังเลยก็มี แล้วก็ เวลาเราซื้อสินค้าจากแอปอะไรก็แล้วแต่หรือว่าเราก็ควรจะเช็คคอมเมนต์ก่อน ว่าเขาส่งสินค้าเป็นไง ป้องกันการโดนหลอกนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องก็จะเป็นหัวแปรง คือกล่องมันเล็กมากเลย กล่องแค่นี้เอง อ่ะ หัวแปรง แล้วก็อันนี้หัวอะไรไม่รู้ น่าจะเป็นหัวต่อป่ะ หัวเทอร์โบ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหัวอันใหญ่ ต่อกับแปรงได้ด้วย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู อันนี้เป็นตัวกรองกับไส้กรอง ไส้กรองมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวให้ดู โอ๊ะ มันถอดไม่ได้ ทีแรกนึกว่าถอดได้นะ สรุปว่ามันถอดไม่ได้ อ๋อ มันจะดูดฝุ่นเข้าไปตรงนี้ แล้วมันก็กรองอากาศ อ้อ ออกได้นี่หว่า นึกว่าออกไม่ได้ โอเค ก็อันนี้ก็เป็นไส้กรอง ซึ่งเป็นแข็งอะ พลาสติก มันบุบๆได้ อันนี้ผมก็มาลองเช็คดู มันมีเขี้ยวล็อกด้วยหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง มันน่าจะใส่แบบตรงๆนั่นแหละ มันไม่ได้แบบไอ้นี่มาก เครื่องมันก็เล็กดีอะ เอาไว้ดูดฝุ่นพวกในรถ ดูดฝุ่นในรถในที่แบบ ห้องฝุ่นอะไรเยอะๆอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในกล่องต่อมา อันนี้ก็จะเป็น สายชาร์จ USB หมดละ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือ คู่มือที่เขาแถมมาให้การประกอบทั่วไป อันนี้ก็เป็นตัว ทีนี้มันจะมีให้เลือกหลายรุ่นมากเลย คือเป็นรุ่นธรรมดา แล้วก็รุ่น ที่แบบประกอบเสร็จแล้ว ที่ผมเลือกรุ่นนี้มาเพราะว่าเราต้องเอามาประกอบเอง คือผมชอบที่มันเป็นประกอบเองมากกว่า มันจะมีเขี้ยวตรงนี้นะ เห็นปะ แล้วก็ตรงเนี้ย ในการใส่ตัวล็อก โอเค เดี๋ยวเราจะมาใส่กันดูกัน โอเค มันก็จะล็อกละ ล็อกพอดีเป๊ะเลย นี่ มันเป็นเครื่องเล็กมากเลย อันนี้ก็จะเป็นหัวใหญ่ มันใส่ยังไงวะ อ๋อ อันนี้ป่ะ อันนี้ประกอบอันนี้ ให้แน่นๆ อ๋อ มันก็จะใส่ ใส่ผิดใส่ถูก มั่วกันไปแล้วกู โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันดูดฝุ่นได้จริงไหม กระทัดรัดมากเหมือนปืนเลยอะ <laughs> โอเค เห็นไหมครับว่าตรงนี้เป็นฝุ่น ไม่ได้เมควะ เพราะว่าบางทีผมจะกวาด แต่อันนี้ผมรอเครื่องดูดฝุ่นก่อนแล้วก็มาลองทำ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดูดเข้าปะ อันนี้มันเป็นเศษผมอะผมร่วงแบบเยอะมาก โอ้โห ดูดดีอะ เอ้ยฝุ่นหมดเลยอะ ฝุ่นหมดเลย ทีนี้เรามาดูเห็นไหมว่าฝุ่นจะเข้าไปกองติดตรงนี้ มีแต่ผมทั้งนั้นเลย ผมแบบผมเป็นคนผมร่วง ก็เลยเหมือนบางๆ โอเค เดี๋ยวเราจะลองดูฝุ่นตรงอื่นกันดีกว่า โอเค อันนี้เป็นฝุ่นที่วางบนหัวเตียง แล้วผมใส่เป็นหัวแปรงนี้นะ อุ้ยพูดผิดพูดถูก โอ้ ดูดดี ดูดดี เห็นไหมว่าตรงนี้มันมีฝุ่นตรงขอบกระจก เดี๋ยวเรามาดูฝุ่นกัน อ้าว นึกว่าพังซะแล้ว ว้าอย่างแจ่มเลยอะ อันนี้เอาหัวแปรงออกนะ ให้เหลือเป็นหัวนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทีนี้ลองเทียบสองฝั่งนะ ฝั่งที่เป็นแปรง มันจะดูสะอาดกว่าไม่รู้ แล้วฝั่งที่ไม่เป็นแปรงมันก็ดูดฝุ่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังเป็นคราบอยู่ ก็ถ้าอย่างนี้ใช้แปรงดีกว่านะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้ดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้ว บางทีพวกฝุ่นอันใหญ่ๆจะติดอยู่ที่แปรง อันเล็กๆก็จะเข้าเครื่องกรอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง นี่คือแบบเยอะมาก มันต้องมีตัวกรองอ่ะ อันนี้คือถอด พอทำความสะอาดแล้วก็รู้สึกมีความว่ามันถอดง่ายมากเลย แล้วมันก็จะมีฝาปิด มันก็แค่กดกึก ดูดิ ฝุ่นเยอะเลยอ่ะ ดู อันนี้คือเครื่องเล็กๆ การทำงานของมันก็คือดีมากเลย ฝุ่นเยอะมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องดูดฝุ่นขนาดเล็กนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองซื้อกันได้นะครับ เอามาใช้ทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆ บางทีเราทำความสะอาดตามซอกตามมุมอะไรเงี้ย ผมก็ต้องเอาผ้าไปถูๆๆแต่เครื่องดูดฝุ่นอันเก่ามันพัง ผมก็ซื้ออันเล็กมาแล้วกันนะครับผม ทีนี้ถ้าเราใช้จนแบตหมด มันก็จะมีตัวชาร์จ USB อยู่ตรงนี้ เราก็เสียบได้เลย ปึ๊บ เห็นไหม แล้วเราก็เสียบชาร์จ นี่ เราก็หาอะแดปเตอร์ที่เราใช้ที่ไม่กินไฟเยอะมา แล้วก็เสียบชาร์จได้เลย โอเค เท่านี้เราก็จะได้ชาร์จไปแล้วนะครับผม มันก็จะมีไฟสีแดงตรงนี้ แสดงสถานะว่ากำลังชาร์จอยู่ เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าผมเห็นสินค้าอะไรที่มันถูกๆประหยัดก็ แล้วมันมีประโยชน์อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะซื้อมารีวิวนะครับผม ก็มันก็ทุกอย่างการทำคลิปมันก็มีต้นทุนอะแล้วก็ของใช้ไฟฟ้าบางอย่าง บางคนมีมาถามผมว่าใช้ได้นานเท่าไหร่ มันมีอายุการใช้งานครับ ขึ้นอยู่กับการรักษา ถ้าเรารักษาดีมันก็ใช้งานได้นาน อย่างเช่นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างเราซื้อมาปุ๊บ ถ้าเรารักษาไม่ดีไฟช็อตอะไรเงี้ย ของอุปกรณ์ทุกอย่างแต่ละชิ้นคุณภาพไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นรุ่นเดียวกัน แล้วแต่ว่าถ้าเราเก็บรักษาดีมันก็ใช้งานได้นานนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ